มาเลยครับ อืม นี่นะครับ วันนี้ พอดีร้านซื้อมาฝากนะฮะ นี่ครับ บะหมี่ฮ่องกงเหรอ Hongkong Bowl นะฮะ Hongkong Bowl Khonkaen นะครับอันนี้มันตัวเล็กแต่ว่าผมส่องขยายดูแล้วเมื่อกี้นี้นี่ Hongkong Bowl Khonkaen นะครับ นะฮะ ก็ ร้าน เออร้านซื้อมาฝาก แกะกล่องออกมากิ้ง นี่นะฮะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยเดี๋ยวจะมาลองดูกัน โอ้โห อันนี้เป็น โหยน่ากินจังเลยนะ น่ากินมาก แต่ว่า อันนี้มันเหมาะ <laughs> ถ้าถ้าเป็นแห้ง โทษ ถ้าเป็นแห้งเนี่ยก็กิน กินคากล่อง นี่เลย จริงๆเขาทำดีนะมันไม่ใช่กล่องโฟมนะ มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเป็น เป็นกระดาษเออเป็นกระดาษเดี๋ยวผมจะฉีกให้ดูนะเพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วนี่ฮะเป็นกระดาษเห็นไหม เห็นเลยเป็นกระดาษนะ เออเพราะว่าผมผมจะใส่อันนี้ละ อันนี้ผมแค่ฉีกให้ดู ว่ามันเป็นกระดาษจริงๆเอ๊เดี๋ยวนะ ทำยังไงดี คว่ำหน้าไหมหรือยังไงคืออยากให้มันเห็นหน้าตรงเนี้ยอุ้ย เอากินเองไม่เป็นไร โอเค <laughs> เอา โต๊ะก็เช็ดแล้วไม่เป็นไรหรอกเนาะ ก็เขามีเครื่องเครื่องมาให้นะ อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้กระปุกพริกของเราเองเอามาเพื่อการ ให้ดูตรงนี้นะ พริกเออ ก็เอาไงดี โหมันทำไมเยอะแยะยังไม่หมดแล้วเนี่ย มีน้ำจิ้มอะไรเนี่ย น้ำจิ้มเปรี้ยวป่ะเขาให้มาแบบ ค่อนข้างที่เยอะมากแล้วก็อะไรเนี่ย สำหรับคนกินแห้งบ่อันนี้ก็รู้สึกจิ้มเปรี้ยวโอ้ จริงๆ เขาพอดีซื้อมาหลายเออซื้อมาหลายเซตไงซื้อมาหลาย ห่อไง สงสัยแม่ไม่ได้กิน สงสัยแม่ไม่เอานี้ใส่เพราะมันเผ็ด เดี๋ยวผมก็จะ ปรุงซะเลยนะ ไม่ใช่ปรุง ก็ปรุงมาแล้ว เออก็ ยังร้อนๆอยู่นะ มี เฟซบุ๊ก อยู่นะเออเดี๋ยวนะ ดูอยู่ มันอยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะนะถ้าผมจำไม่ผิดนะนะ เอ่อ Hongkong Bowl สาขาขอนแก่นนะครับ ก็น่าจะอยู่ นู่นแหละแถว มหาวิทยาลัยขอนแก่นอะไรแถวกังสดาลอะไรพวกนั้น อืม ร้านนี้ดังผ่านบ่อยแต่ยังไม่เคยกินสักที ก็ เอ่อ มีตะเกียบมาให้ช้อนก็ที่บ้าน เอาพลาสติกออกยัง <laughs> เอาออกแล้วนะโอ้เอาออกแล้วเว้ย เออออกแล้วออกแล้วโอ้ยตกใจหมดเลย โอ้ยถ้าได้ นี่นะฮะเอา ไปแล้วก็น้ำน้ำจิ้มอันนี้เอ นี่น่าจะเป็นน้ำส้มน้ำส้มพริก พริกน้ำส้มอะนะ โอ้ ใส่หมดเลย เอาละ แล้วก็ น้ำตาลพริกพริกน้ำตาล แล้วก็จะมีน้ำส้มแบบนี้ด้วย อันนี้เป็นพริกน้ำส้ม อันนี้น่าจะเป็นเอ่อเพิ่ม น่าจะเพิ่ม พริกน้ำส้ม อันนี้ว่ามันน่าจะเป็นเปรี้ยวอะ พริกน้ำส้มก็มีซื้อมาหลายเซตไง ก็โอ้นี่ เอาน้ำตาล จริงผมไม่เน้นเท่าไหร่ก็ จะเน้นพริกนี่ อันนี้เก็บเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปก็ได้นะเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปเวลาเดินเวลาเราเดินทางเนี้ย ถ้าร้านบางร้านเขาให้น้อยอย่างเงี้ยเวลาเราเดินทางที่ต้องใส่ห่อแล้วก็ใช้ตัวนี้ได้ แล้วก็น้ำ น้ำตัวนี้มันน่าจะเป็นน้ำเออเข้มข้นหน่อย ผมชิมดูก่อน อืมจะได้เลยฮะ พริกน้ำส้มนี่ก็ เก็บไว้แต่คงเก็บไม่นานนะนะ เผื่อไว้จริงๆ ของพวกนี้มันเซ็ตสำเร็จรูปอยู่แล้ว ที่ร้านต่างๆเขามี ให้กับลูกค้าที่ห่อกลับบ้านนะนะ ก็อืม เนี่ยเวลา คือไปกินนี่แบบขี้เกียจมากขี้เกียจแกะถุงไอ้พวกเครื่องปรุงพวกอะไรพวกนี้ ขี้เกียจมาแกะนะผมไม่รู้เป็นไง แต่มันก็จำเป็นต้องนั่นแหละ อันนี้ก็เลย ให้มันแล้วๆไป นี่ วันนี้ถ่ายสองกล้องเลยนะ เดี๋ยวผมไปเอากล้องอีกตัวหนึ่งมาถ่ายให้ดูเบื้องหลัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อืม นี่นะ ถ่ายมาเลย ก็มาแล้วนี่มีอีกกล้องหนึ่ง นะ มีอีกกล้องหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนะ จัดไปจัดไป อ่า ก็ คงไม่มีอะไรมากอันนี้คงไม่ได้ใส่อีกแล้วแหละ อ่ะ ก็ ถุง ถุงหิ้ว ถุงหิ้วก็เก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้เพราะว่าไอ้พวกเศษ ขยะพวกนี้เราจะเอาลงถังขยะเลยนะ นะฮะ ก็เอาถุง นี้ ต้อง พวกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต้องรีบกินเพราะว่าเส้นมันจะอืด ถ้าเป็นเส้นเล็กเนี่ยมันจะชอบแบบติดกันเป็นก้อนคอลอแคแล เอาละมาละ พริกครับท่านผู้ชมพริก พริกป่นพริกป่นนี่ป่นเองที่บ้าน ก็ใส่ นิดหน่อย จะได้ไม่เผ็ด ใส่พอให้มันได้รสเผ็ดนิดนึงนะ เสร็จแล้วก็ โห จะได้เลย พูนพูนจานพูนพูนถ้วยเลย เอ่อ Hongkong Bowl Khonkaen Bowl B O W L โบโบที่แปลว่าถ้วยนะ ที่แปลว่าชามนี่แหละ ชาม ชามกับถ้วยมันเหมือนกันไหม อืม มันก็ผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วมันก็เลยแบบ ความร้อนมันยังพอมีอยู่มันอยู่แค่อุ่นๆถ้ากินร้อนๆเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคเลย เส้นหมี่ เป็นหมี่เหลืองนี่ เส้นเล็กๆอย่างนี้นะอืม สูตร สูตรเส้นนี้มาจากฮ่องกงก็แบบนู้ เลยตั้งชื่อว่าฮ่องกงหรือว่ายังไง เป็นเอ่อกัญชามาจากฮ่องกงหรือเปล่าหรือว่า ตั้งเอา นะ อือ ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลย เนื้อหมูฉ่ำๆแดงๆนะ โอเค งั้นก็คงจะไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวก็คอยติดตามชมกันคลิปใหม่ ขอกินก่อน อ่า โอ้ น้ำซุปอร่อยฮะ ไอ้โทษที เดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ด ขออนุญาตนะฮะ อ่า สุดยอด เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวกินอีกช้อนหนึ่ง เดี๋ยวคนจะว่าปรุงแล้วไม่กิน ปรุงเผ็ดแล้วไม่กิน ผมปรุง จริงจริงจริงนะ ผมยังไม่กินเผ็ดนะเนี่ย ผมยังกินเผ็ดได้ไม่ ถึงครึ่งของ แบบคนที่ก็กินเผ็ดๆนะนะ ผมแค่กินแบบเผ็ดนิดนึง ใครกินเผ็ดกว่านี้ก็ตามสบาย ผม กินได้แค่นี้ผมก็ได้แค่นี้ ผมไม่สู้คุณหรอก บางคนบอกว่ามาท้ากินเผ็ดผมไม่ท้า <laughs> ผมกินได้แค่นี้ เผ็ดได้เท่านี้ก็โอเค อืม ไปครับ อือ อ่ะ เดี๋ยวกินน้ำก่อน ร้อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ